สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป 70 ล้านปอนด์ไหวไหม 70 ล้านปอนด์อาจจะไม่ไหว สเปอร์ยุติการจีบโรเจอร์สืบเนื่องจากราคาเกินที่จะไขว่คว้า ถึงกับศูนย์เลยทีเดียว ตุสโตเมกาโตเว็บสื่อของอิตาลีนะครับมีการรายงานว่าเลสเตอร์นั้นเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่อยากจะได้โกเซนไปร่วมทัพ แล้วก็มีการเปิดการเจรจาเบื้องต้นกับอาตาลันตาต้นสังกัดนักเตะแล้ว โดยจิ้งจอกสีน้ำเงินนะครับพร้อมยื่นข้อเสนอจำนวน 25 ล้านยูโรบวกกับโบนัส รายงานว่าโกเซนตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดยูเวนตุสแมนซิตี้ในขณะที่วิงแบ็กวัย 26 ปีรายนี้กำลังพิจารณาย้ายไปเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สำหรับโกเซนแจ้งเกิดกับอาตาลันตาแบบเต็มตัวในบทบาทวิงแบ็กทั้งสองฝั่งที่ยิงไปมากถึง 25 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 143 เกมให้กับอาตาลันตาทั้งนี้เลสเตอร์นะครับเคยคว้าตัวทิโมธีคาสเตเย่แบ็กขวาเบลเยียมมาจากอาตาลันตาเมื่อช่วงซัมเมอร์ของปีที่แล้วเป็นตัวหลักของทีมลงเล่นไปทั้งหมด 22 เกมในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แล้วก็มีโอกาสสอยโกเซนมาอีกคนหากทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์เนี่ยคว้าตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าได้ สำหรับข่าวต่อมาเลสเตอร์กำลังตามจีบแม็กอารอนนะครับซึ่งเป็นแบ็คขวาตัวเก่งวัย 19 ปีของนอริชซิตี้ที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพจนได้รับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมไปครอบครองในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเดอะการ์เดียนสื่อของอังกฤษมีการรายงานว่านอริชซิตี้ตั้งค่าตัวของแม็กอารอนเอาไว้ที่ 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1.3 พันล้านบาทไทยสำหรับการปล่อยออกจากถิ่นแคโรโรสเพื่อไประดมทุนซื้อขาดเบนกิฟสันซึ่งเป็นกองหลังตัวยืมจากเบอร์ลี่ในราคา 8.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 369 ล้านบาทไทย ล่าสุดนะครับมีการรายงานอีกว่าอาร์เซนอลนั้นมีความมั่นใจในการเซ็นสัญญากับแม็กอารอนที่มีค่าตัว 30 ล้านปอนด์และพร้อมที่จะปล่อยตัวเฮกเกอร์เบเยรินเพื่อที่จะมีพื้นที่ว่างสำหรับเจ้าหนูรายนี้โดยเบเยรินนะครับได้สูญเสียตำแหน่งให้กับทัพปืนใหญ่ภายใต้การคุมทัพของมิเกล อาร์เตต้าเมื่อเร็วๆนี้ในขณะที่อารอนมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรนอริชซิตี้เลื่อนชั้นกลับมาสู่ของพรีเมียร์ลีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แค่เพียง2สโมสรนี้เท่านั้นยังมีแมนซิตี้นิวคาสเซิล คริสตัลพาเลซเอเวอร์ตันและก็เวสต์แฮมแบ็กดาวรุ่งรายนี้ อารอนพลาดลงเล่นให้กับนอริชซิตี้เพียงเกมเดียวในลีกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้เขายิงได้ทั้งหมด 2 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จากการลงเล่นในลีก 43 นัด สำหรับข่าวต่อมาเลสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังให้ความสนใจคริสโตเฟอร์ อาเยอร์นะครับปราการหลังเซลติก โดยเชื่อว่านี่คือกองหลังที่จะสามารถเข้ามาสืบทอดตำแหน่ง ลูกพี่ใหญ่อย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ได้สำเร็จอย่างแน่นอนในระยะยาวคริสโตเฟอร์ อาเยอร์นะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดของเซลติกเหลือสัญญาอีกแค่ซีซั่น 2021-22 ในถิ่นพาร์คเฮสเท่านั้น และเขาพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมหลังจบซีซั่นนี้ ตามการให้สัมภาษณ์ของเอเย่นต์ส่วนตัวของเขา โดยเซลติกเนี่ยประเมินราคาของเขาสูงถึง 25 ล้านปอนด์เลยทีเดียว เลสเตอร์มีข่าวเชื่อมโยงอย่างมากกับแข้งรายนี้เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วนะมีรายงานจากเมลไลน์นะครับเปิดเผยว่านิวคาสเซิลนะครับมีการยื่นข้อเสนอมูลค่า 8 ล้านปอนด์แต่โดนปฏิเสธนะครับอีกทั้งเนี่ยยังมีคู่แข่งอย่างเอซีมิลาน แต่สื่อดังนะครับมีความเชื่อว่าเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยคือจุดหมายที่เหมาะสมสำหรับการเติบโตขั้นต่อไปอาชีพแต่อาเยอร์เผยว่าเขาใช้เวลาตลอด 5 ปีกับเซลติกและก็ต้องย้ายไปพรีเมียร์ลีกมากกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล่นกับมิลาน เขามีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นกับโรเจอร์นี่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในขณะที่เขาไตร่ตรองอนาคตของเขาแล้วก็เมื่อปี 2018 ในขณะที่โรเจอร์ยังคุมทัพเซลติกอยู่อาเยอร์กล่าวว่าเขาทำให้ผมดีขึ้นมากๆเมื่อเขาเข้ามาเนี่ยผมเป็นกองกลางและก็เขาช่วยผมได้มากในการเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟ สำหรับข่าวต่อมาสเปอร์ยุติตามจีบโรเจอร์เนื่องจากราคาเกินจะไขว่คว้า ท่านสเปอร์นะครับรู้สึกหวาดกลัวกับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นจำนวน 70 ล้านปอนด์ในการลงจอดของเบรนแดน โรเจอร์คุมทัพไก่ได้ทอง เดนิเอล เลวีนะครับมั่นใจว่าจะได้กุนซือคนใหม่เข้ามาคุมทัพในไม่ช้าแม้โรเจอร์นั้นจะปฏิเสธร่วมงานกับสเปอร์กุนซือชาวไอร์แลนด์เหนือรายนี้มีรายได้สูงถึง 10 ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลกับเลสเตอร์แล้วก็สเปอร์เนี่ยต้องการเสนอสัญญา 4 ปีค่าเหนื่อยราว 12.5 ล้านปอนด์ต่อปีบวกกับความต้องการตอบแทนที่คาดหวังของเลสเตอร์ 20 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกับที่บาเยิร์นมิวนิกจ่ายให้กับยูเลียส กาเมลมัน ที่จะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทัพเสือใต้ โรเจอร์เคยถูกเลวิสเสนอให้ทำงานร่วมกับสเปอร์เมื่อปี 2555 แต่เขาเนี่ยรับคุมงานทีมลิเวอร์พูลแทนซึ่งปัจจุบันนะครับเขาอยู่ที่คิงเพาเวอร์สเตเดียมเขากล่าวว่าสเปอร์เป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมแต่ผมมีความสุขกับการทำงานกับเลสเตอร์ สำหรับข่าวต่อมา ราล์ฟ ฮาเซนฮุตเทิลนะครับนายใหญ่ของเซาท์แฮมป์ตันมองว่าไม่มีเหตุผลใดที่เบรนแดน โรเจอร์เนี่ยจะทิ้งไปคุมทีมสเปอร์ในซีซั่นหน้าในมุมมองของฮาเซนฮุตเทิลเชื่อว่าโรเจอร์มีทุกอย่างอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นที่ต้องอำลาถิ่นคิงเพาเวอร์สเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ ในตำแหน่งของเขาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเงินอีกแล้ว เมื่อคุณคุมทีมอย่างยาวนานฮาเซนฮุตเทนได้กล่าวมันเป็นเรื่องของความสนุกในการทำงานผมคิดว่าในตอนนี้เขามีความสุขกับการทำงานให้กับเลสเตอร์ซิตี้อย่างเปี่ยมล้นเขามีทุกอย่างที่ต้องการอยู่แล้วเขาประสบความสำเร็จด้วยด้านที่แข็งแกร่งมากๆและเขาอาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งของแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า คุณยังต้องการอะไรอีกในฐานะผู้จัดการทีมสำหรับทั้งสองทีมนะครับเพิ่งเจอกันในศึก FA ครับที่ผ่านมานะครับในรอบรองชนะเลิศโดยเลสเตอร์ซิตี้นั้นชนะไปได้1-0 โดยคืนวันศุกร์นี้นะครับทั้งคู่เนี่ยจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเกมของพรีเมียร์ลีก สำหรับข่าวต่อมาเบรน โรเจอร์นะครับสดุดีความแข็งแกร่งในด้านจิตใจของเคลซี่ นาโซซึ่งเป็นกองหน้าที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง แข้งวัย 24 ปีรายนี้กำลังเข้าฝักนะครับในการเดินหน้าสอยตาข่ายเป็นกอบเป็นกำโดยทำไปแล้วทั้ง 14 ประตูจาก 14 เกมหลังสุดก่อนจะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในเกมของพรีเมียร์ลีกในคืนวันศุกร์นี้โดยก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัวนอกจากจะทำประตูไม่ได้แล้วนะครับ ยังแทบไม่ได้โอกาส แต่ตอนนี้กลายเป็นคนสำคัญของทีมสอยตาข่ายแซงหน้าจิมมี่วาร์ดี้ไปแล้วซึ่งทางโรเจอร์ยกย่องหัวใจนักสู้ของลูกทีมอย่างสูง เคลซี่ นาโซนะครับมีพรสวรรค์อย่างสูงเราต้องไม่ลืมเรื่องนั้นเขามีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมและมาที่นี่ด้วยค่าตัวที่สูงและบางทีอาจจะไม่ได้โอกาสมากนักนั่นเป็นเรื่องปกติที่คุณมีหนึ่งในกองหน้าระดับท็อปของยุโรปขวางทางอยู่โรเจอร์กล่าว มันยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณไม่ได้เล่นในระบบนั้น แต่คุณต้องยกย่องกับความแข็งแกร่งทางจิตใจนั่นคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมสำหรับฟุตบอลในอุดมคติเลย เขาแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในด้านจิตใจเขาก้าวผ่านช่วงเวลานั้นแม้กระทั่งช่วงก่อนที่ผมจะเข้ามาที่นี่พวกเขาบ่นแล้วก็คร่ำครวญยามที่เขาลงสนามแต่ผมไม่คิดว่ามันจะอยู่ในตอนนี้เมื่อดูจากผลงานและสิ่งที่เขามอบให้กับทีม นั่นคือข้อพิสูจน์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับแนวคิดของเคลซี่ นาโซมันไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกเลยเพราะเขามีพรสวรรค์อย่างแท้จริงสิ่งที่ยอดเยี่ยมคือเขาคว้าโอกาสเอาไว้และเขาก็ระเบิดฟอร์มมันคือเรื่องของการรักษาความเชื่อและความมั่นใจ สำหรับข่าวต่อมา ซักลาซูยินซูนะครับเผยถึงการลงเล่นเคียงข้างกับ2เซนเตอร์แบ็กของทีมอย่างจอห์นนี่เวนและก็เวสตี้โฟฟูน่าทำให้เจ้าตัวนั้นมีความสุขกับการลงสนามมากมันเป็นสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมและเพื่อนร่วมทีมครับพวกเราเอาชนะได้ทั้ง3เกมได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเอฟเอคัพเอาชนะเกมลีกได้อีก2นัดผมพลาดในการลงสนามก่อนหน้านี้นะครับกับการกลับมาลงสนามถือว่าดีมากๆแถมเอาชนะคู่แข่งได้อีกมันเป็นอะไรที่สำคัญมากที่เราคว้าชัยชนะได้ ยิ่งเข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาล3คะแนนยิ่งมีค่ามากเลยครับสำหรับทีม ผมมีความสุขมากกับการเล่นกับจอห์นนี่อีแวนและก็เวสตี้โฟฟูน่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณอาจจะเอาชนะคู่แข่งได้แต่คุณอาจจะไม่มีความสุข นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ